คลิปนี้ยังอยู่ที่เรื่องราว IG ของน้องลิซ่ายังมีจุดที่น่าสงสัยอีกมากมายเลย เริ่มจากก่อนหน้านี้ได้เห็นไปแล้วใช่ไหมเป็นการเฉลยไปเลยว่าพี่เฟเดริกเป็นคนถ่ายภาพให้กับน้องลิซ่าก่อนหน้านี้ค่ะที่มีแฟนคลับเจอน้องลิซ่าและก็พี่เฟเดริกที่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งนะคะ ลูกสาวก็มาลงให้ได้ชมเองเลยต้องให้เครดิตพี่เขาเลยนะคะเพราะว่าถ่ายรูปสวยเวอร์ถ่ายจากมุมด้านหลังข้อมูลเพิ่มเติมที่แอดทราบมาเอาเรื่องน้องหมาก่อนละกันอันนี้เกี่ยวกับน้องหมาตัวนี้นะคะ มันกำกวมอยู่นะเพื่อนๆภาพถ่ายที่น้องลิซ่าถ่ายก็คือจัดปาร์ตี้เฉลิมฉลองวันเกิดให้น้องเลิฟอายุครบ3ขวบใช่ไหมคะแต่ว่าอีกหนึ่งตัวนี้ค่ะจะเป็นน้องหมาที่ชื่อว่าซิมบ้าโดยมาหลายข้อมูลมากๆบางคนก็บอกเป็นน้องหมาพ่อปีเตอร์บางคนก็บอกว่าน่าจะเป็นน้องหมาของร้านขนมที่ซี้กันหรือเปล่าและบางคนก็บอกว่าเป็นน้องหมาของคนที่ขับรถให้กับน้องลิซ่าที่ปารีสว่าอย่างนั้นอะยังไงดีใครที่ทราบข้อมูลที่แน่ชัดมาเล่าให้ได้ฟังกันหน่อยนะคะและก็พูดถึงพ่อปีเตอร์ค่ะครั้งนี้ไม่แน่ใจนะว่าเขาได้เจอกันจริงๆหรือเปล่าค่ะเพื่อนๆแต่ว่าพ่อปีเตอร์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นรูปอีโมจิหัวใจนะคะบอกเลยว่าเป็นการสยบข่าวเกาเหลาผู้บริหารแบรนด์ดังโผล่เม้น IG ป๊อปสตาร์สาวสยบข่าวผิดใจกันเพราะว่าสัญญาแบรนด์สีโตสัญญาหมดแต่มิตรภาพยังคงอยู่ค่ะพ่อก็มาเม้นตลอดต่อมาเป็นเรื่องราวของมิตรภาพสุดน่ารักของน้องลิซ่าและก็คุณโยเกิร์ตต้องเรียกได้ว่าล่าสุดนี้นะคะในบรรยากาศของทะเลน้องลิซ่าของเรามีการใส่บิกินี่เป็นแบรนด์ของคุณโยเกิร์ตนั่นเองค่ะเพื่อนๆมีมูลค่า 2,190 บาทนะคะแต่ว่าชุดนี้ค่ะเป็นการ custom หมายถึงว่า custom สีนี้ให้กับน้องลิซ่าโดยเฉพาะเลยและก็คุณโยเกิร์ตเนี่ยค่ะได้โพสต์แท็กถึงน้องลิซ่าและก็แท็กไปที่แบรนด์แล้วก็บอกว่า special color for my dear น่ารักมากค่ะ custom เพื่อน้องลิซ่าโดยเฉพาะเลยนะมีหลากหลายแบบเลยนะคะซึ่งราคาก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละแต่ว่าของน้องลิซ่านี่ค่ะแอดก็มองว่าใส่เข้าไปมันก็ดูไม่โป๊ไม่อะไรนะคะแต่ว่าดูน่ารักมากแอบเซ็กซี่นิดนึงมีการคลุมเสื้อสีขาวเบาๆโอ้ยต้องใช้คำว่าน้องลิซ่ามีความเป็นเพื่อนหญิงพลังหญิงสูงมากๆจากรู้จักกันเพราะว่าอยู่ละแวกเดียวกันสู่การส่งข้อความให้กำลังใจเป็นพลังบวกแล้วก็เชิญมางานวันเกิดน้องล่าสุดแถมใส่บิกินี่แบรนด์คุณโยเกิร์ตที่เป็นเจ้าของด้วยและก็คุณโยเกิร์ตนี่ค่ะ custom สีให้โดยเฉพาะเลยเรียกได้ว่าแสดงถึงการ support ซึ่งกันและกันเสมออย่างดีน่ารักมากมายเลยส่วนที่เจอน้องลิซ่าที่ไปดินเนอร์กับพี่เฟเดริกที่น้องลิซ่ามาลงรูปภาพอาหารที่ร้านนะคะเพื่อนๆน้องลิซ่ามีการใส่ชุดนี้ไปแต่ว่าประเด็นคือไม่ลงภาพที่เจอที่ร้านดินเนอร์ไงแต่ว่าลงภาพอื่นลูกสาวเราเอาอย่างไรก็ขอให้เต้า enjoy นะคะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under.